สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ รองผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ตรวจเยี่ยมการซักซ้อมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการซ้อมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานอเนกประสงค์ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ซึ่งวันนี้เป็นการซักซ้อมเสมือนจริง ก่อนที่จะมีพิธีจริงในวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยรองผู้บัญชาการทหารบกได้ดูการซักซ้อมการปฏิบัติตามลำดับพิธีการปฏิบัติทั้ง สิบสอง ขั้นตอน อาทิการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย และการสาธิตการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยในสนามรบ จากโรงเรียนในสิบฐานบก รวมถึงตรวจขั้นตอนการนำกองผสมเข้าประจำหน้าประรำพิธี ขั้นตอนการตรวจพลสวนสนาม ขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลเข้าสู่ประรำพิธี ขั้นตอนกระทำสัตย์ปฏิญาณตน และขั้นตอนการสวนสนามโดยก่อนที่จะมีการซักซ้อมเสมือนจริงในวันนี้นั้น กำลังพลที่เข้าร่วมในพิธีจากหน่วยต่างๆของกองทัพบก ได้มีการแยกกันซ้อมตามที่ตั้งของหน่วยมาก่อนแล้ว และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจึงได้มาทำการซ้อมในพื้นที่จริงแบบรวมการ ก่อนที่จะซ้อมเสมือนจริงในวันนี้ โดยกำลังพลที่เข้าร่วมในพิธีต่างบอกว่ารู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีที่สำคัญยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจครับแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งครับของพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพลในครั้งนี้ครับก็ซึ่งเป็นพิธีที่ทหารทุกคนครับต้องกระทำซึ่งจะเป็นการแสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ครับแล้วก็ เป็นทหารตลอดจนการเป็นทหารอาชีพครับแล้วก็ซึ่งทหารทุกคนเนี่ยจะต้องตระหนักและระลึกเสมอว่าครับการเป็นทหารอาชีพนั้นเนี่ยจะต้องเป็นทหารทั้งจิตใจครับและวิญญาณครับโดย มีความเสียสละอดทนครับเป็นที่ตั้งครับและจะต้องพร้อมยอมพลีชีวิตเลือดเนื้อเพื่อประเทศชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลในครั้งนี้ครับเพราะว่าได้ด้วยตัวที่เราเป็นพลทหารด้วยครับซึ่งพิธีในครั้งนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ครับซึ่งทหารทุกๆนายทหารทุกๆคนนี่ควรที่จะได้เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้ครับ
สำหรับกำลังพลที่เข้าร่วมพิธีสวนสนามในครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสี่สิบหก นาย แบ่งเป็น สี่ กรม แต่ละกรมมี สี่ กองพันสวนสนาม รวมเป็นทั้งสิ้น สิบหก กองพันสวนสนาม โดยกรมสวนสนามที่หนึ่งจัดจากกรมฐานราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ กรมสวนสนามที่สองจัดจากกรมฐานม้าที่สี่ รักษาพระองค์ กรมสวนสนามที่สามจัดจากกรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สอง และกรมสวนสนามที่สี่จัดจากกรมฐานปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ด
กองทัพภาคที่สองร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาและภาคเอกชนขอเชิญแต่งชุดไทยร่วมงานน้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกู้แผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาเที่ยวชมฟรีกิจกรรมมากมายอาทิการแสดงแสงสีเสียงพระวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชการแสดงโขนการละเล่นพื้นบ้านมวยไทยโบราณอาวุธโบราณการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารตลาดน้ำย้อนยุคและการจำหน่ายสินค้าของดีโคราชเป็นต้น อย่าลืมมาแต่งไทยย้อนยุคสุขใจเที่ยวค่ายกันนะครับ
กองทัพภาคที่หนึ่งนะคะได้จัดอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตพื้นฐาน Basic Life Support ซี พี อาร์ เอ อี ดี Shocking ค่ะให้กับกำลังพลและก็ครอบครัว พลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์แม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานเปิดการอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตพื้นฐาน Basic Life Support ซี พี อาร์ เอ อี ดี Shocking ให้แก่กำลังพลและครอบครัวกองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ นายสำหรับการจัดการอบรมได้จัดวิทยากรจากสอยพระราชทานและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมีพลอากาศเอกสุบินชิวปรีชารองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานประธานจิตอาสาด้านการแพทย์และสาธารณสุขศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเป็นวิทยากรให้ความรู้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานในการช่วยเหลือกำลังพลครอบครัวและประชาชนที่ได้รับอุบัติเหตุหรือว่าได้รับอันตรายที่จำเป็นต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป กองทัพภาคที่สามค่ะได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวจากบริษัทห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดค่ะ พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามให้การต้อนรับคุณสมกมลจิราธิวัฒน์ผู้อำนวยการอาวุโสกลุ่มเซ็นทรัลและคณะได้อนุเคราะห์มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับกองทัพภาคที่สามจำนวน หนึ่งพัน ผืนณบริเวณห้องโถงหน้าห้องรับรองสองกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามที่ผ่านมาเองกองทัพภาคที่สามได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดมาด้วยดีโดยตลอดพร้อมกันนี้แม่ทัพภาคที่สามได้มอบหนังสือขอบคุณและของที่ระลึกให้กับคุณสมกมลจิราธิวัฒน์ผู้อำนวยการอาวุโสกลุ่มเซ็นทรัลและคณะซึ่งในห่วงนี้นับเป็นห่วงเวลาสำคัญยิ่งในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือในปัจจุบันนั้นหลายจังหวัดประสบภัยหนาวแล้วก็ยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวซึ่งบางพื้นที่เป็นพื้นที่ห่างไกลยากต่อการเข้าถึงทางกองทัพภาคที่สามเองจะได้นำผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับมอบในครั้งนี้ไปมอบให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนต่อไป แม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้ลงพื้นที่แล้วก็ย้ำค่ะให้หน่วยป้องกันชายแดนไทยมาเลเซียด้านจังหวัดสตูลนั้นสร้างความมั่นคงในพื้นที่ทั้งทางบกและก็ทางทะเลป้องกันสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาในประเทศ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่จังหวัดสตูลตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียด้านจังหวัดสตูลมีชุดป้องกันชายแดนชุดเฝ้าตรวจชายแดนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนด่านตรวจคนเข้าเมืองหมวดปืนเล็กกองร้อยฐานราบและด่านพรมแดนวังประจันเพื่อเน้นย้ำมาตรการในการคุมเข้มเฝ้าระวังและก็สกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาในราชอาณาจักรไทยทั้งทางบกและทางทะเลโดยมอบนโยบายและของบำรุงขวัญเน้นย้ำกำลังพลทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกันอย่างเข้มข้นเน้นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะป้องกันให้ชายแดนจังหวัดสตูลได้เกิดความมั่นคงเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือประชาชนได้ในทุกโอกาสโดยไม่สร้างเงื่อนไขไม่พัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายและผู้มีอิทธิพลคอยรับผลประโยชน์ขณะเดียวกันขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้องติดตามตรวจสอบกระแสข่าวข้อมูลที่เป็นเท็จทำความเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนป้องกันการเข้าใจผิดอาจนำมาซึ่งปัญหาการลดทอนความน่าเชื่อถือต่อเจ้าหน้าที่รัฐได้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะได้จัดอบรม Combat Camera ค่ะโดยวิทยากรนะคะจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกค่ะ ที่ห้องประชุมค่ายศรีสุริโยไทยกองพลฐานราบที่ สิบห้า ได้มีการจัดอบรม Combat Camera ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจภายในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและกำลังพลพื้นที่แนวชายแดนหน่วยต่างๆโดยมีพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นประธานในการเปิดการอบรมโดยการฝึกสอนดังกล่าวนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ข่าวภาคสนามสามารถที่จะจัดทำและสื่อประชาสัมพันธ์นำเสนอการปฏิบัติภารกิจด้านต่างๆของกองทัพบกและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าทั้งเรื่องของการเขียนข่าวอย่างถูกต้องการถ่ายภาพและการจัดทำสื่อวิดีทัศน์อย่างมืออาชีพจากวิทยากรฝ่ายข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเพื่อที่จะให้ฝึกเขียนข่าวให้มีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและความถูกต้องและฝึกเทคนิคการถ่ายภาพให้เกิดความน่าสนใจซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่ต้องการให้หน่วยทหารตามแนวชายแดนได้ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติภารกิจหน่วยให้เกิดการรับรู้เป็นวงกว้างมากขึ้น ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารีนะคะได้พบปะผู้นำทหารกัมพูชาในพื้นที่เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ที่ศาลาสันติภาพจุดประสานงานผลาญหินยาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพันโทวิทยาสาริยาผู้บังคับกองพันฐานราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง กองกำลังสุรนารีพร้อมด้วยกำลังพลหน่วยขึ้นตรงเดินทางเข้าพบปะพลตรีคึมเคือนผู้บังคับกองพันสนับสนุนที่ สามเจ็ดหนึ่ง และผู้นำหน่วยฐานกัมพูชาในพื้นที่เนิน สามเก้าหนึ่ง เพื่อที่จะพบปะหารือพัฒนาความสัมพันธ์และประสานงานการลาดตระเวนร่วมป้องกันไฟป่าการกระทำผิดกฎหมายและการแก้ปัญหาในพื้นที่ชายแดนร่วมกันทางนี้หน่วยเองนะคะได้จัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ให้บริการทางการแพทย์แจกจ่ายยาและเวชภัณฑ์ให้กับผู้นำหน่วยฐานกัมพูชาเพื่อแสดงถึงความห่วงใยและเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้เกิดความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไป กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบสามค่ะได้จัดประกวดนะคะการวาดภาพระบายสีในหัวข้อทหารในอุดมคติของฉันเนื่องในวันกองทัพไทยค่ะ กองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ยี่สิบสามจัดประกวดวาดภาพระบายสีให้กับบุตรของกำลังพลในหัวข้อทหารในอุดมคติของฉันเกี่ยวเนื่องในวันกองทัพไทยค่ะโดยแบ่งเป็นกลุ่มส่งผลงานเข้าประกวดสามกลุ่มดังนี้ระดับอนุบาล หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปสามแล้วก็ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกโดยคณะกรรมการประเมินผลนะคะได้ดำเนินการคัดภาพระบายสีที่มีผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนำเข้ามาตัดสินหาข้อสรุปแล้วก็ได้มอบรางวัลให้แก่เด็กๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติณสนามกีฬาค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ร้อยโทยุทธจักรศรีบุตะผู้บังคับกองร้อยฐานพรานที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ ยี่สิบ นำชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจแต่งกายชุดตุ๊กตาไดโนเสาร์ค่ะลงพื้นที่โรงเรียนตาดีกาจำนวนสามแห่งในพื้นที่ตำบลก่อลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดที่มักจะเกิดขึ้นในห้องที่มีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังเช่นโรคไข้เลือดออกโดยการให้ความรู้ความเข้าใจแนะนำวิธีปฏิบัติตัวการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์อยู่ทั้งในโรงเรียนและที่บ้านของน้องๆนักเรียนพร้อมทั้งได้แจกจ่ายทรายอเบตนะคะให้กับน้องๆเพื่อใช้ในการกำจัดลูกน้ำยุงลายที่อาจเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกนอกจากนี้พี่ๆทหารค่ะยังได้แต่งชุดไดโนเสาร์แล้วก็นำเครื่องพ่นควันสำหรับกำจัดยุงลายในพื้นที่โดยรอบโรงเรียนแล้วก็พื้นที่ชุมชนใกล้เคียงเพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นโดยการปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติกิจการพลเรือนตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก โดยได้ใช้วิธีที่ดูอ่อนโยนนะคะในการเข้าพื้นที่เพื่อลดความหวาดระแวงที่มีต่อเจ้าหน้าที่รัฐเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะวันนี้เสนอตอนความช่วยเหลือที่ส่งต่อให้กันในครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะ
เราคื ทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมีหน้าที่ในการสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารนอกประจำการ และผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ นับตั้งแต่มีพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งในปัจจุบันยังมีทหารผ่านศึกและครอบครัวที่ได้รับการสงเคราะห์รวมจำนวนกว่า ห้าแสนเก้าหมื่น คน ครอบครัวของร้อยเอกเทิดศักดิ์อ้นชัยยะเป็นครอบครัวทหารผ่านศึกที่หัวหน้าครอบครัวนั้นต้องสูญเสียอวัยวะในระหว่างปฏิบัติหน้าที่จึงได้รับสิทธิทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่หนึ่งซึ่งทำให้ทั้งครอบครัวอ้นชัยยะได้รับการสงเคราะห์ในหลายๆด้านและสามารถมีความมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
รับราชการครั้งแรกเลยนะครับที่ กองทัพภาคที่สองส่วนหน้าเรียกว่าชุดปฏิบัติการบินสองสองของกองทัพภาคที่สองส่วนหน้าครับก็เป็นนักบินปีกหมุนต่อมาก็ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็ไปรับทหารที่เขาบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ในวันนั้นก็เลยโดนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับในสมัยนั้น ก็ยิง เข้าที่บริเวณแขนขวาครับก็เลยทำให้ต้องตัดแขนขวาก็ได้ทำหน้าที่ก็ได้รับการดูแลจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นด้านสวัสดิการสงเคราะห์ด้านการศึกษาของบุตรด้านการรักษาพยาบาล ครับทุกอย่างทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ให้การดูแลทหารผ่านศึกนะครับคือหลังจากปลดพิการแล้วนะครับก็มีตั้งความหวังไว้ว่าเราจะต้อง ยังมีความสามารถมีความรู้ที่พอจะทำงานได้ก็เลย ก็เลยเข้ามาสมัครที่ทำงานที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นับเนื่องได้เป็นเวลา สามสิบสอง ปีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีพื้นฐานจากการรับราชการทหารมาเราก็รู้สึก จิตใจของผู้ที่เขารับการสงเคราะห์นี่เขาต้องการอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะให้การสงเคราะห์เขา
นอกจากร้อยเอกเทิดศักดิ์จะได้ทำงานในองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วในปัจจุบันบุตรชายของร้อยเอกเทิดศักดิ์นั้นก็ยังเป็นทันตแพทย์ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกอีกด้วยครับ
ในเรื่อง การศึกษาเนี่ยผมได้รับ ทุนตั้งแต่เด็กเลยครับจนถึงชั้นมหาวิทยาลัยครับผมหลังจากที่สำเร็จการศึกษาแล้วผมก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ได้รับ ส่งต่อมาจากคุณพ่อนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้ดูแลทหารผ่านศึก
ครอบครัวอ้นชัยยะนับเป็นครอบครัวทหารผ่านศึกที่กลับมาทำหน้าที่เป็นผู้ให้อีกครั้ง นับว่าเป็นทรัพยากรอันมีคุณค่าที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ให้การดูแลและประคับประคองจนมีความมั่นคงทางด้านอาชีพการงาน และสามารถส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นในสังคมได้ต่อไป
ผมก็รู้สึก เป็นเกียรตินะครับที่ เป็นบุตรของทหารผ่านศึกท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยสำหรับทหารผ่านศึกทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่รวมถึงท่านที่ล่วงลับไปแล้วรวมรวมถึงครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
วันทหารผ่านศึกวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับเป็นวันที่แสดงออกถึงทหารผ่านศึกและก็ผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เรายังมีทหารผ่านศึกที่ อยู่ในสถาบันหนึ่งของชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์แล้วก็อยากจะขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ว่าผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์หรือว่าอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าจะมาสมทบทุนในด้านอื่นๆทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและก็โรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็ยินดีครับ
เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และพิธีวางพวงมาลา เพื่อคารวะดวงวิญญาณทหารกล้า ภายใต้ชื่องาน เชิดชูเกียรติทหารกล้า สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึก ณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษทหารผ่านศึก จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมบริจาคเงินเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและครอบครัวผู้ยากไร้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ต่อ สี่หนึ่งสองสามห้า และ สี่หนึ่งสองสามหก
วันนี้ในอดีต สิบหก มกราคมนะคะ มาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ สิบหก มกราคมวันนี้ในอดีต หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีก่อน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ทีมนักสำรวจอังกฤษนำโดยเซอร์เออร์เนสต์ เอช แชคเคิลตันค้นพบขั้วแม่เหล็กใต้ของโลก วันนี้ในอดีต สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หรือว่าคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สันนิบาตชาติองค์การระหว่างรัฐบาลแรกที่มีภารกิจหลักเพื่อธำรงสันติภาพโลกจัดการประชุมสภาครั้งแรกในกรุงปารีส สิบหก มกราคมวันนี้ในอดีตวันสถาปนากรมอุทกศาสตร์กิจการอุทกศาสตร์เริ่มมีครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โดยรัฐบาลได้อนุญาตให้อังกฤษส่งเรือหลวงซาราเซนเข้ามาสำรวจอุทกศาสตร์ในอ่าวไทยเพื่อจัดทำแผนที่เดินเรือที่สำคัญต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ได้มีการก่อตั้งกองแผนที่ทะเลขึ้นตรงต่อกรมฐานเรือในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อกองแผนที่ทะเลเป็นกองอุทกศาสตร์ฐานเรือและในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ได้ยกขึ้นเป็นกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารหลังแรกกระทั่งวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสาม เป็นวันเปิดศูนย์อบรมและวิจัยโรคเรื้อนในบริเวณโรงพยาบาลพระประแดงโดยพระองค์ทรงพระราชทานนามว่าสถาบันราชประชาสมาสัยและได้ทรงอธิบายความหมายว่าพระราชาและประชาชนย่อมพึ่งพาอาศัยกัน สารคดีพิเศษนะคะเนื่องในวันกองทัพบก สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ติดตามความสำคัญนะคะเรื่องของการผลิตกำลังพลของกองทัพบกทั้งนายทหารสัญญาบัตรและก็ชั้นประทวนโดยเฉพาะนายทหารซึ่งผ่านการหล่อหลอมจิตวิญญาณในการเป็นทั้งนักรบนักพัฒนาและคุณลักษณะความเป็นผู้นำจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำเนิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบติดตามได้ในสารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดินค่ะหลังจากจบรายการ วี อาร์ Soldier วันนี้เสนอเป็นตอนที่ เก้า จากรุ่นสู่รุ่นค่ะหลังจากนั้นติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ